เจาะทะลวงงานหนัก เจาะสกัดงานปูน เจาะงานกระเบื้อง hole saw เจาะงานเหล็กงานไม้ก็รับจบได้หมด เพราะนี่คือสว่านโรตารี่ 226 Vergin รุ่นใหม่ 3 ระบบรุ่นงานหนัก มาพร้อมดีไซน์ใหม่และระบบที่พัฒนาให้ดีขึ้นจากรุ่นเก่า จึงทำให้สว่านโรตารี่ตัวนี้มีความแตกต่าง และทรงพลังมากขึ้นกำลังไฟอยู่ที่ 1,200 วัตต์ ใช้กระแสไฟฟ้าทั่วไป 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ความเร็วรอบ 900 รอบต่อนาที สวิตช์เป็นระบบเพิ่มผ่อนแรงตามแรงกดควบคุมความแรงด้วยมือของท่านเอง สามารถปรับให้สว่านหมุนซ้ายขวาได้ อีกทั้งยังมีปุ่มล็อกสวิตช์เพื่อลดอาการเมื่อยล้าในการทำงานใช้งานง่ายสะดวกประหยัดแรง วิธีเปลี่ยนหัวสว่านก็ง่ายได้เพียงแค่ 1 2 3 ง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนก็พร้อมใช้งานได้ทันที ตรงด้ามจับสามารถปรับได้อิสระ ด้านข้างมีที่ใส่ตัวกะระยะความลึกในการเจาะให้ทำงานได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น สว่านโรตารี่ 226 Vergin 3 ระบบรุ่นงานหนักสามารถเลือกปรับระบบได้ 3 แบบ 1. ระบบเจาะเจาะได้หมดทั้งงานไม้งานเหล็กหรือจะเป็นงานใส่ hole saw ก็ไม่หวั่น 2. ระบบเจาะกระแทกเจาะงานปูนคอนกรีตหนาๆก็เจาะได้หมูหมูลุยได้หมด 3. ระบบเจาะสกัดสกัดพื้นปูนกำแพงงานทำลายก็ไว้ใจได้เลย พิเศษสั่งซื้อเลยตอนนี้แถมดอกสว่านให้ไปเลย 5 ดอกพร้อมกล่องเก็บอุปกรณ์ สว่านโรตารี่ 226 Vergin 3 ระบบราคาเพียง
1,290 บาท
ย้ำสว่านโรตารี่ 226 Vergin 3 ระบบราคาเพียง
1,290 บาท
คุ้มสุดๆ คุ้มขนาดนี้ไม่สั่งไม่ได้แล้ว ที่ช่างต้องมีติดมือไว้ตอบโจทย์ชัวร์สินค้าคุณภาพสำหรับช่างมืออาชีพ สนใจสั่งซื้อสินค้าแจ้งใต้โพสต์หรือทักข้อความเพจได้เลย